แล้ววันนี้พี่น้องทหารผ่านศึกของเราเนี่ยเขาคาดหวังว่าวันนี้น่าจะมีข่าวดี
ก็ดูในหัวข้อแล้วมันไม่มีเรื่องนี้
<laughs> ใช่ไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย ก็ก็คือยังไงอ่ะมันก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าผ่านศึกมารวมกัน
เออ ครับผม
แล้วตอนนี้มีอะไรเราต้องคุยกัน
อ๋อ
ไปเยี่ยมเยียนกันไปอะไร
ครับผม
แล้วจะช่วยกันทางไหนเพราะว่าผมก็เป็นนายกครั้งแรกเลยเนี่ย
ครับ
เมื่อเสียวิธีการที่เขาเลือกมาเนี่ยผมก็ดูแล้วทำผ้าป่าก็ไม่ได้เรียอะไรก็ไม่ได้ แล้วเราจะไปตรงไหน
ครับก็ พวกเรานะครับทหารผ่านศึกจะต้องขึ้นรถนะครับนี่แหละรถนี่ไอ้เก่าเก่าแก่แก่เก่ากึกนี่แหละพี่น้อง นะครับก็จะต้องอ่าเดินทางไปที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมถนนศรีสมาน นะครับคือพักพักที่ โรงแรมไอบีชนะครับ อิมแพคเมืองทองธานี นะครับแต่ว่าประชุมนี่ต้องไปประชุมที่ สำนักปลัดกระทรวงกลาโหม นะครับเออก็มีพี่น้อง มากหน้าหลายตานะครับก็ เดินทางมาจากทั่วประเทศไทยนะครับ อ่าหวัดดีครับท่านมาจากจังหวัดไหนนี่
ลำพูน
อ่ามาจากลำพูนมาไกลมากอ่าอ่าอ่าหวัดดีครับท่านหวัดดีมาจากจังหวัดไหนนี่ อ่ามาจากจังหวัดสุรินทร์อ่าแล้วพี่แหละครับออกมาสุรินทร์เหมือนกันเนาะ นะครับอ่าก็มีพี่น้อง นะครับอ่ามากหน้าหลายตา นะครับอันนี้เพื่อนลุงนนท์อันนี้เพื่อนลุงนนท์เมื่อกี้เจอแล้ว
สวัสดีครับ
อ่าน โอ้
วันนี้ลุงนนท์มาทำข่าวขอให้ได้ข่าวเยอะๆ
เออ โอ้ได้ข่าวเยอะ
ขอให้ข้อมูลทหารผ่านศึกเยอะๆเพื่อจะเอา ไปช่วย พวกเราทหารผ่านศึกทั่วประเทศว่ามีข้อมูลอะไรเราจะขออะไรเสนออะไรวันนี้เดี๋ยวเราเราประชุมกันที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ๆครับ คือวันนี้รู้แน่
รู้แน่กำลังจะขึ้นรถบัสตอนนี้รถบัสมีอยู่หกคัน
อ๋อครับ
ทหารผ่านศึกมาทั่วประเทศก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบกว่าคน
โอ้สองร้อยเจ็ดสิบกว่า
ครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่
มาทั่วประเทศเพื่อจะเอาข้อมูลไปให้พี่น้องทหารผ่านศึกที่อยู่ทางบ้านรอรับฟังข่าวครับเงินผดุงเกียรติจะได้หรือไม่ได้ก็วันนี้จะรู้ผลครับ
โอ
ขอให้ท่าน้หายใจไว้หายใจไว้อย่าด่วนตายนะครับ
เอาเอา เดี๋ยวนะครับว่าผมลุงนนท์เนี่ยจะขึ้นคันไหนดี เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนเอาเดี๋ยวคันที่หนึ่ง อ่า อ่าทั้งหมดมีกี่คันนี่ทั้งหมดมีอ้าวคันที่หนึ่งคันนี้ โอ้โอ้ยน้ำตาจะไหลพี่น้องจะได้ขึ้นรถบัส เออ ใช่ไหมคันที่หนึ่งอ่าน่าจะบัสหนึ่งนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าบัสหนึ่งนี่มีอะไร โอ้เอ้าคนอื่นเขามาหมดแล้วนี่อ่าสวัสดีครับ นะครับ pranprichannel พร้อมนำเสนอพี่น้องมาจากจังหวัดไหนป๋า
ราชบุรีครับ
อ่าราชบุรี โอ้สุดยอดป๋าครับมาจากไหนครับ
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
อ๋อครับผมอ่านี่ป๋านครปฐม อ้าวแล้วสองคนนี้มาจากไหนเนี่ย
สุพรรณบุรีครับ
แล้วทำไมหน้ายังอ่อนอยู่
มันนุ่มตลอดครับ
เป็นหนุ่มตลอด
ก็สุพรรณลูกหลานคุณแผน
โอ้โห
คือเขาทำบัตรผมหายไง
เออ
ยังยังไม่ได้รับ เมื่อกี้เขาเขาถามบัตร
ผมบรรหารเมืองกาญครับไม่ใช่บรรหารสุพรรณ
โอ้อันนี้บรรหารเมืองการ
เมืองกาญครับ
ใช่ไหมไม่ใช่บรรหารบุรี ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มาจากไหนเนาะ ครับสวัสดีครับ อย่าลืมช่องพวกเรา pranprichannel นะ เออจะตีแผ่ทุกเรื่องราวของทหารผ่านศึก
จำได้
จำได้ไหมปัจจุบันอ่าทำเรื่องเล่าจากสนามรบ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับหัวหน้ามาจากไหนครับนี่
เพชรบุรี
โอ้มาไกล
เพชรบุรีแดนใจ
<laughs> โอเค
ชาวเมืองน้ำทะเลสายหาดทรายขาวเจ้าพ่อเขาใหญ่ศักดิ์สิทธิ์
นั่นอ่ะ เดี๋ยว
คนจิตใจงาม
อ่าอ่าโอ้สุดยอด เขาว่าอยู่ใกล้หัวหินไหมหัวหน้า
ใกล้หัวหิน
หัวหินนี่เป็นถิ่นมีหอย
ฝรั่งนั่งคอย จนหอยติดหิน
<laughs> ใช่ไหม อ่าหัวหน้ามาจากไหนครับนี่
อ่างทองครับ
โอ้มาจากอ่างทองเออผมผมอยู่ ผมอยู่สุพรรณเออเออสวัสดีครับผมหัวหน้าอยู่ไหนครับ
ท่านนายกประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์โอ้ นะครับมาไกลเหมือนกันเนาะแล้วหัวหน้าล่ะ อ๋อมาด้วยกันอ๋อเลยนั่งด้วยกันเอาเอาแล้วแล้วหัวหน้ามาจากไหนครับนี่ นี่เลยถามท่านนี่เนี่ย ที่ไหนนะ
สมุทรสงคราม
อ๋อสมุทรสงครามเออผมผมไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นเนี่ยพี่น้องที่สมุทรสงครามเอาเอายินดีครับผมเอาเอาสวัสดีครับ
ปราจีนบุรี
มาจากปราจีนโอ้อันนี้เจ้าพ่อบูรพาพยัคฆ์เนาะ <laughs> เออผมไปอยู่ที่ตาพระยาปีสองแปดอยู่แปดเดือน เป็นเป็นอาหารพรานนะครับผมครับผม
ผมได้พสลอกับพระนนท์หมากมุ่น
โอ้ อ๋อ
มุ่นตาพยา
ยุคยุคอ่าที่
สามร้อย
เขมรแดงเข้าตีนนหมากมุ่นไอ้ขุดพือน้องจานนั่นนะโอ้ครับผม ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนครับหัวหน้า
ผมอยู่สิงห์บุรีครับ
อ๋อครับอยากให้ฝากอ่าอะไรก็ได้ถึงพี่น้องทหารผ่านศึกแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยเรา
เออก็คือก็ต้องช่วยดูแลกัน
ครับผม
รัฐบาลศึกก็ต้องดูแลกันเพราะไม่มีใครดูแลเรา
ครับ
แล้วก็ดูแลกันให้มีความสุขและอัตภาพ
ครับ
เท่าที่อยู่กันได้
ครับผมเงินบำรุงเกียรติเนี่ยคาดว่าได้ไหมหัวหน้า
เออจริงๆแล้วถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ถ้ารัฐบาลจริงใจ
ครับ
และกองฉลากช่วยด้วย
ครับ
เงินกองฉลากสักสามสี่งวดมันก็พอที่จะเอามาช่วย
ครับ
คนที่ลำบากก่อน
อ๋อครับผม
ไม่ต้องทั้งหมด
ครับ
ถ้าคนที่ลำบากก่อนอยู่ได้ คนที่เหลืออยู่เราก็ไม่ต้องไปดูแลเยอะ
ครับสำคัญว่าจะจริงใจไหมครับผม
ความคิดของผมนะ อยู่ที่รัฐบาลจริงใจหรือเปล่า
เออนั่นแหละ
แต่รัฐมนตรีท่านเป็นสส
ครับ
ท่านก็ต้อง อารมณ์ท่านอยู่แล้วท่านก็ต้องเอา
ครับ
แต่พอถึงเวลาเข้าสภาปั๊บ ทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยคนจะเอากับเราหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ไม่ได้มีพ่อแม่ไปรับมาศึกกันทั้งหมด
ครับแล้ววันนี้พี่น้องทหารผ่านศึกของเราเนี่ยเขาคาดหวังว่าวันนี้น่าจะมีข่าวดี
ก็ดูในหัวข้อแล้วมันไม่มีเรื่องนี้
<laughs> ใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว ก็ก็คือยังไงอ่ะมันก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าผ่านศึกมารวมกัน
เออ ครับผม
แล้วตอนนี้มีอะไรเราต้องคุยกัน
อ๋อ
ไปเยี่ยมเยียนกันไปอะไรแล้วจะช่วยกันทางไหนเพราะว่าผมก็เป็นนายกครั้งแรกเลยเนี่ย
ครับผม ครับ
เมื่อเสียวิธีการที่เขาเลือกมาเนี่ยผมก็ดูแล้วทำผ้าป่าก็ไม่ได้เรียอะไรก็ไม่ได้ แล้วเราจะไปตรงไหน รายได้
ก็ วันนี้เขาจะหยิบยกไหมถ้าหยิบยกอ่าผมก็ยังมองอ่ากับอ่านายกสมาคมทหารผ่านศึกสุพรรณบุรีพี่ปูบอกว่าวันก่อนเนี่ยก็ถามว่าให้เราเสนอว่าติดขัดอะไรในเรื่องของสมาคม ผมก็บอกในเมื่ออ่ากลาโหมหรือว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ย นะครับบอกว่ามีมติให้สร้างสมาคมแต่ว่าให้สร้างสมาคมแต่ไม่มีงบประมาณสนับสนุน
ต้องแล้วสมาคมก็แยกกับ แยกกับเครือข่าย
นั่นนั่นแหละนั่นแหละปัญหา
สมาคมต้องเลี้ยงตัวเองแต่เครือข่ายเนี่ยผ่านศึกก็ดู
ครับ ครับ
ดูในระดับหนึ่งแต่เราก็ต้องดูเครือข่ายอีก แล้วสมาคมก็เหมือนเหมือนลอยอ่ะ ช่วยตัวเอง
เอ่อ ในแง่คิดมุมมองของผมผมมองว่าหนึ่งอพสเนี่ยหนึ่งก็ต้องให้เกียรติสมาคม เพราะว่าหนึ่งนายกสมาคมเนี่ยคือเครือข่ายทหารผ่านศึกของจังหวัดนะ
ต้อง ตั้งมาแล้วอ่ะ
ครับ
เขาเขาก็ไม่ได้ต้องการหัวโขนอะไรหรอก
ครับ
แต่ต้องการส่วนหนึ่งที่อยู่เข้ามาร่วม
ครับผม
ถามว่าองค์การทหารผ่านศึกอ่ะมีรายได้จากทาง
เออใช่ใช่
ห้าหกทาง
ครับผม
แต่รายได้พวกนั้นนะมันลงมาถึงถึงสมาคมถึง
ครับผม
ผ่านศึกจริงๆเท่าไหร่
เออวันนี้ก็น่าจะจะต้องพูดคุยกันเนาะหัวหน้าเนาะ
ก็ลองดูฮะ
ครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
แต่ที่รู้ๆจาก
มาแล้วสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพี่น้องขณะนี้ฐานพันศึกนะครับก็ได้เดินทางมาถึงสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งจะมีการประชุม นะครับก็มีฐานพันศึกจำนวน สองร้อยกว่านายได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ นะครับส่วนจะไปประชุมที่ห้องไหนอย่างไรวาระการประชุมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะนำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบต่อไปขอบคุณครับ ครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคึกคักคึกคักพอสมควร นะครับ